เนี่ยตาไอตาไปสัมภาษณ์คนขึ้นเขาหน่อยครับ <laughs> ไหวไหมพี่
ไหวไหว
ไหวอยู่เนาะ
เหนื่อยมากมาก
<laughs> เดี๋ยวจะถึงแล้วเลย
นะ
ตอนนี้เรา
มันจะถึงตอนไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดใช่ไหมพี่
สูงที่สุดเลยยังไม่ถึงอีก
ยังไม่ถึงแล้วเราขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ย
โอ้
<laughs> ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็เอาอุปกรณ์พวกกระทะเหล็กนะเนี่ย <laughs>
这下这个嘛不，还不就走不？嗯，那个。
ไปไปไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ จะถึงแล้วพี่ ประมาณหนึ่งกิโล <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วเหรอ
สามกิโล <laughs> ตอนนี้เราเพิ่งจะขึ้นมาแค่กิโลเดียวนะครับเนี่ย
เหนื่อยมากมากเหนื่อยมากมาก
โอ้ โอ้ สุดยอดแล้วทุกคน สวยอยู่สวยอยู่ วันนี้เราจะมาแคมปิ้งนะครับ บนภูเขาตอนนี้ก็มีการ ขนอุปกรณ์นะครับพวก ไออุปกรณ์แก๊สถังแก๊สและก็กระทะเหล็กนะครับทุกคน จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
มันไม่ไหว อีกสามกิโลถึงไหมเนี่ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เหนื่อยมาก
ค่อยๆค่อยๆไปนะครับภาษาเขมรได้ไหมพี่
พอพอพูดนิดหน่อยมั้ย
<laughs> พอได้นิดหน่อยประมูงูปลาปลาได้อยู่เนาะ ผลไม้ผลไม้ พี่อันนี้กินได้พี่
ได้เหรอ
อ่ะมากินดู
ใช่เหรอ กินได้เหรอ
กินได้พี่
กินแล้วจะหูตึงเลย
ผมตึงนะพี่
อร่อยอะ
อืม
เรียกดิ
อืมไม่ต้อง
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยพี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกับไอ้น้ำจิ้มแล้วก็ไป ที่ไอ้ภาคอีสานนี่ยูเดินหรือว่ายูบินพี่
ฮะ
<laughs>
แล้วที่ขาดไม่ได้เรามีเจลด้วยเจลล้างมือ
เออเจลล้างมือ อันนี้กินกินได้ไหมพี่
เออเรากินไม่ได้ครับเราต้องทามืออย่างเดียวครับตอนนี้
อ๋อเอาไว้ป้องกันยูไรใช่ไหม
เรามีเจลล้างมือไว้ป้องกันไม่ใช่ยุงลาย
<laughs>
ป้องกันโรคโควิดตัวนี้เราต้องมีเจลครับ
อ๋อ ทุกวันนี้พี่กลัวโควิดมากกว่าใช่ไหมผ้าปิด
เจลล้างมือผ้าปิดจมูกเราต้องมีครบในป่าเราก็ต้องพกอันตรายโควิด
แล้วก็ผ้า
กลัวเมียไหม
กลัวมากกว่าโควิดอีก
อ๋อโอเคพี่ อากาศเย็นมากตอนนี้ อยู่บนภูเขาสูงสุดในทวีปประเทศไทย
我在来哈个他路发到了呢，
มันค่อยจุเลยมันค่อยจุเลยอันนี้นะครับ
去地呢。
อากาศเย็นมาก